ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะมีข่าวจากกรมการจัดหางานนะคะ มาแจ้งให้เพื่อนๆทราบนะคะ ก็คือจะเป็นการแจ้งเตือนประกาศมานะคะ ให้นายจ้างแล้วก็สถานประกอบการนะคะ ขอให้รีบดำเนินการนะคะสำหรับนายจ้างหรือว่าสถานประกอบการนะคะ ที่ดำเนินการตาม ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ขอให้ท่านเร่งรัดการยื่นแบบบัญชีรายชื่อ Name list ผ่านระบบออนไลน์ให้แล้วเสร็จไม่เกินวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ เตือนนะคะ ย้ำว่าขอให้ลงทะเบียนแล้วก็ยื่น Name list นะคะ ให้แล้วเสร็จภายในวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ เพราะว่าจะได้ทำการดำเนินการอื่นๆได้ทันท่วงทีก่อนที่จะหมดอาอายุของใบอนุญาตทำงาน ซึ่งเร็วสุดก็จะเป็นวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ได้ดำเนินการนะคะ ขอให้รีบไปดำเนินการนะคะ โดยนายจ้างนะคะต้องไปลงทะเบียนผ่านทางเว็บไซต์ e-workpermit dot d o e dot go dot t h นะคะ ซึ่งสามารถดำเนินการตอนนี้เลยนะคะ แล้วก็ขอให้ดำเนินการแล้วก็ยื่นแบบบัญชี Name list ค่ะ ภายในวันที่ สิบห้า มีนาคมนะคะ ส่วน อันนี้จะเป็นของสำนักงานจัดหางานจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็ขอความร่วมมือในการยื่นใบอนุญาตทำงานตทสอง ใบรับคำขอตทสองนะคะ ให้แล้วเสร็จไม่เกินวันที่ สิบห้า มีนาคมค่ะ ซึ่งแต่ละจังหวัดนะคะอาอาจจะมีคิวมากคิวน้อยไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ code นะคะ หรือว่าโทรไปที่สำนักงานจัดหางานประจำจังหวัดแต่ละจังหวัดของเพื่อนๆเองนะคะ เพื่อที่จะสามารถเช็คได้นะคะว่าตอนนี้ สามารถดำเนินการได้ช้าไวแค่ไหน แต่อยากให้แนะนำว่าควรจะรีบๆไปดำเนินการนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็คิวค่อนข้างยาวแล้วนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนยื่นเอกสารเรียบร้อย แล้วก็ได้ใบอนุญาตทำงานโดยทุกคนนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาสงสัยตรงไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์ทิ้งไว้นะคะ แล้วเราจะรีบแจ้งกลับมาด่วนเลยค่ะ โอเคค่ะ แล้วครบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ